ติดตามความรู้รีวิว ดี ไอ วาย ดีๆ ได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
ต่อไปจะเป็นการแนะนำการนำข้อความเตือนแบบนี้ออกนะครับ ในวิดีโอครั้งก่อนนะครับ เราจะแค่ให้คำเตือนตรงนี้มันหายไปนะครับ โดยการกดย้อนกลับนะครับมันก็จะหายไปเนาะทีนี้มันก็จะยังไปอยู่ในเมนูการแจ้งเตือนของรถอยู่นะครับนะเวลาเราเข้ามาหน้าจอมันก็จะปกติ แต่ถ้ามาในเมนูการแจ้งเตือนมันก็จะยังมีอยู่นะครับ เราจะไปรีเซ็ตมันออกนะครับในกรณีนี้การรีเซ็ตนะครับ มันจะทำให้ตัวการแจ้งเตือนการเสื่อมของน้ำมันเครื่องเนี่ยหายไปนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าศูนย์หรือหลังเข้าศูนย์ก็ได้นะครับอลองดูนะครับ ไปที่ตั้งค่า ไปที่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วกด Enter เข้าไปนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีเขียนว่า รีเซ็ตการเตือนน้ำมัน เครื่องเสื่อมสภาพ รีเซ็ตหลังจากเปลี่ยน ทำการรีเซ็ตหรือไม่ เราก็ให้สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกรำคาญนะครับ ไม่อยากให้มันเตือนอีก เราก็ทำการรีเซ็ตมัน แต่ถ้าเรายังอยากให้มันเตือนอยู่ เพราะเรายังไม่ได้เข้าศูนย์ เราก็สามสามารถปล่อยมันไว้นะครับผมจะรีเซ็ตนะ ใช่ปึ๊บนะครับ มันจะเขียนรีเซ็ตเรียบร้อยอ่าการเตือนจะไม่มีข้อความแล้วเห็นไหมครับ ข้อความจะหายไปนะอันนี้รถที่ยังไม่ได้เข้าศูนย์นะครับ ก็สามารถรีเซ็ตเองได้ หรือเราจะปล่อยไว้เพื่อให้มันเตือน แล้วเข้าศูนย์เสร็จแล้ว เราก็รีเซ็ตหรือช่างที่ศูนย์จะรีเซ็ตให้หลังการถ่ายน้ำมันเครื่อง โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.